สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนการลับมีดกลึงปาดหน้าและมีดอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันนะครับหนึ่งนะครับอันแรกเลยก็คือ Star Dresser นะครับสำหรับเอาไว้แต่งหน้าล้อหินเจียระไนนะครับ อุปกรณ์ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือวัดนะครับนี่ก็คือใบวัดมุมนะครับและที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือวัสดุที่เราจะนำมาใช้ในการฝึกลับมีดกลึงนะครับการลับมีดนะครับเบื้องต้นเลยเราก็มาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่เราจะทำการลับมีดนะครับนี่ก็คือล้อหินเจียระไนนะครับตั้งพื้นนะครับก็จะมีอุปกรณ์ล้อหินนะครับสองด้านนะครับสวิตช์เปิดปิดนะครับแล้วก็มีน้ำหล่อเย็นนะครับต่อไปนะครับเราก็จะทำการลับมีดนะครับการลับมีดก็จะมีนะครับด้านที่เราจะต้องรับด้านแรกเลยก็คือหนึ่งนะครับด้านที่เป็นหลบข้างมีดนะครับด้านที่หลบหน้ามีดและด้านที่สามก็คือด้านคลายเศษเราก็จะมาเริ่มกระบวนการลับมีดกันครับเราก็จะมาทำการลับนะครับผิวมุมหลบข้างมีดนะครับมุมหลบข้างมีดด้านนี้ด้านที่หนึ่งนะครับเริ่มต้นวิธีการลับเราก็จะเอาเหล็กลับมีดนะครับดันเข้าไปที่ล้อหินเจียระไนด้านหน้านะครับเอียงมุมแปดองศาจากนั้นก็ค่อยๆกดเข้าไปให้สัมผัสแล้วสไลด์นิดนึงนะครับรับไปเรื่อยๆพอรับเสร็จนะครับมุมหลบข้างมีดด้านนี้นะครับมันก็จะเอียงนะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับผิวของมุมหลบข้างมีดต่อไปนะครับมุมหลบหน้ามีดนะครับมุมหลบหน้ามีดเราก็จะดันด้านหน้ามีดเข้าไปพร้อมกับเอียงสิบสี่องศานะครับแล้วก็กดนะครับกดด้านท้ายลงนะครับเพื่อให้หน้ามีดเนี่ยมันเอียงอีกยี่สิบเจ็ดองศาจากนั้นเราก็ทำการเริ่มการรับเวลาที่เรารับนะครับให้เราสไลด์นะครับสไลด์แผ่นหน้ามีดนะครับกับล้อหินเจียระไนนิดนึงนะครับพอเรารับเสร็จนะครับเราก็ตรวจสอบดูนะครับถ้าเราจะดูนะครับสังเกตเห็นมันจะเอียงนิดนึงนะครับด้านหน้ามีดต่อไปนะครับด้านสุดท้ายก็คือด้านมุมคายเศษนะครับเวลาที่เราจะรับมุมคายเศษนะครับเราก็จะพลิกนะครับส่วนที่เป็นด้านมุมคายเนี่ยเข้าไปหาผิวด้านหน้าล้อหินเจียระไนนะครับกดลงไปนะครับให้ทำมุมนะครับ สิบสองถึงสิบสี่ องศาจากนั้นนะครับก็สัมผัสนะครับระหว่างผิวมีดกับหน้าล้อหินเจียระไนแล้วก็ทำการสไลด์นะครับเล็กน้อยนะครับรับไปจนกระทั่งนะครับผิวนะครับได้ผิวด้านบนของมุมคายเศษ